เพราะเราจะไปก่อนนะเนี่ย นี่ รีบไปเลย อีกทีดิ ดูสิผมจะทำช้าๆก่อน ตัวเราจะไปก่อน ตัวเราไปด้านในก็จะอยู่กับบอลนะดูพี่ดิเนี่ยตัวนี้ ตัวจะล็อกขาวตัวจะล็อกคู่ต่อสู้ ว่าจะไปฝั่งนี้ กับบอลด้วยนะเขาทำมาปุ๊บ ก่อนเลย ตัวเราไปสองสองสามเก้าดิ go go back on yeah โอ้ กูต้องการให้บอลนะ แม่เราล็อกจริง บอลออกไปในที่บอลทำมาเห็นไหม รีบไปเอาไม่ใช่จ้ะ มันเฉยแฉะไป เอาไปเยี่ยม one go เยี่ยม down up go เยี่ยม up เยี่ยม go นี่ดิ go go.